สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุยรายการลองLIVE นะครับ ไม่ได้ไลฟ์ใน Facebook มาหลายเดือน แล้วก็ไม่ได้อัปโหลดใน YouTube หลายเดือนเช่นกัน วันนี้มาพูดถึงไมโครโฟน เพราะว่าหลังจากเริ่มต้น ไลฟ์มานะครับใน Facebook นะครับ เป็นเวลา สาม ปี ได้นะครับ แล้วก็ นำเอาวิดีโอที่ไลฟ์ใน Facebook เนี่ยไปลงใน YouTube นะครับ ก็มีเพื่อนๆ แล้วก็ผู้ฟังที่อยู่ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube วิจารณ์แล้วก็ตำหนินะครับ <laughs> มาว่าเสียงไม่ดีนะครับ เสียงเบานะครับ ก็เริ่มต้นไป พัฒนาด้วยการซื้อไมโครโฟนราคาถูกนะครับ ติดโทรศัพท์มือถือเป็นไมโครโฟนจีนยี่ห้อโบยา รุ่นนั้นผม จำรุ่นไม่ได้นะ รุ่นเป็น บี วาย กล่องอยู่แถวนี้นะครับ บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับ บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง ก็ใช้มาได้พักใหญ่ๆ น่าจะประมาณเกือบๆสองปีได้นะครับ คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องพัฒนาอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็เลยซื้อไมค์ราคาสูงขึ้นมาอีกเป็นของญี่ปุ่นนะครับเอ่อก็คือ Audio Technica นะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมใช้กล้องหน้าของมือถือนะครับ มันก็จะกลับซ้ายขวากัน นะครับของเอ่อภาพที่ออกมาที่ที่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเอ่อเป็น Audio Technica รุ่น ATR สองห้าศูนย์ศูนย์ X ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะถ่ายให้เห็นเป็นเอ่อเป็น ด้านใช้กล้องหลังของของของโทรศัพท์นะครับ มือถือก็จะน่าเห็นได้ตรงซ้ายขวาตรงชัดเจนแล้วก็อ่านง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดู วันนี้เราจะมาลอง เอ่อแกะกล่องนี้นะครับเอ่อแน่นอนว่าสำหรับหลายๆท่านเนี่ยนะครับ คงเคยเห็นเพราะว่า ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สินค้าใหม่อะไรนะครับ เป็นของที่เขานิยมใช้กันทั่วไปอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมเองเพิ่งมาเริ่มใช้นะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ได้มาสักหลายวันละนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยเพราะว่ากะว่าจะมาทำรายการตรงนี้ แล้วก็พอดีพรุ่ง พรุ่งนี้ก็จะเริ่มสงกรานต์แล้วถือว่าเป็นปีใหม่ไทย นะครับ ก็ลองอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับ ก็เลยจะมาลองดูเดี๋ยววันนี้แกะกล่องเลยนะครับ แล้วก็ช่วงต้นเนี่ยนะครับที่ฟังเสียงอยู่ตอนขณะนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟนโบย่านะครับ บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับ ต้องหันกลับไปดูกล่องนะ แล้วเดี๋ยวจะทดลองกับ ตัวนี้นะครับว่าเสียงมันต่างกันยังไงนะครับ ด้วยการปรับเท่าๆกันในในการปรับแต่งเสียงใน ในช่อง YouTube นะครับในในไอตัว channel ของ YouTube นะครับปรับเสียงเท่าๆกันเนี่ยว่าเสียงมันจะแตกต่างเป็นยังไงผมก็หวังว่ามันจะดีกว่า ไมค์ไมค์จีนที่ราคาถูกนะครับอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ Audio Technica นี่ใครๆก็คงรู้จักดีนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ฮิตอยู่สำหรับการใช้งานแบบง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็น ต่อสาย ยู เอส บี นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับโอเค คราวนี้ปรับมาใช้กล้องหน้าแล้วครับอาจจะเห็นภาพเบื้องหลังรกๆหน่อยนะครับโต๊ะทำงานผม Audio Technica นะครับรุ่น ATR สองพันห้า หรือ สองห้าศูนย์ศูนย์ X ยู เอส บี นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มี สั่งซื้อทางออนไลน์มานะครับ แล้วก็ข้างหลังเขาเป็นอย่างนี้นะ มีตราอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเปิดกล่อง ดูโอเคเปิดกล่องมานะครับก็ อันนี้คือกล่องมันนะครับเปิดมาแล้วก็จะประมาณนี้ นะมีคู่มือนะนี่น่าจะเป็นคู่มือ นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น warranty นะครับรับประกัน นะครับมีหุ้มห่อนิดหน่อย นะครับตัวไมค์นี้ผมโทษทีนะผมบังแสงนิดนึงนะครับไม่ชัด ตัว ไมค์จริงๆก็คือตัวนี้นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าที่ควรพื้นขาวจะดีขึ้นโอเค นะครับเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีสายนะครับมีสาย ยู เอส บี นะครับหัวเป็น ยู เอส บี ซี สองด้านนะครับอันหนึ่ง แล้วก็ หัว ยู เอส บี เดิมนะครับอันนี้ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ เป็นอีกอันหนึ่งเป็น C นะครับ อขออภัยที่ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตัว อันนี้ตัว ตั้งนะครับสำหรับต่อกับขาบูมนะครับก็คือขาไมค์บ้านเราอาจจะเรียกว่าขาไมค์คนในห้องอัดเขาจะเรียกว่าขาบูมนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวขาของมันเองที่สำหรับ ใช้บน โต๊ะทั่วไปโต๊ะทำงานทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ตัวไมค์เมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านล่างนะครับ โอเคเดี๋ยว เราลองมาติดตั้งดูนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะเปลี่ยนไมค์นะครับที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้เป็น ออของโบยานะครับเป็นไมค์จีนที่ได้รับความนิยมระดับหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับคนที่เล่น พวกแกดเจิตต่างๆนะครับเพราะราคาไม่สูงจริงๆเขามีตั้งแต่รุ่นราคาราคาต่ำๆจนราคาสูงผมก็ใช้ในราคาที่ค่อนข้างค่อนข้างถูกหน่อยนะครับรุ่น บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับก็ใช้มานานแล้วเสียงที่ได้ยินอยู่ใน Facebook หรือว่าเสียงที่ได้ยินอยู่ในช่อง YouTube ปัจจุบันนี้นะครับเกือบทั้งหมด ของคลิปวิดีโอของผมก็เป็นเสียงที่มาจาก ไมค์รุ่นนี้นะครับโบยา เอ็ม วาย บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเป็นของ Audio Technica นะครับ ATR สองห้าศูนย์ศูนย์ X ยู เอส บี นี่มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวต่อประกอบก่อน โอเคคราวนี้เราต่อมาแล้วนะครับก็ต่อกับขา นะครับขาของเขา นะครับ มีปัญหาว่ากล้อง ไม่โฟกัสเท่าที่ควรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามือถือผม เริ่มเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวลองแก้ไขดู โอเคนะครับ จะเห็นไม่ ชัดเท่าที่ควรนะครับมันมีพอขา ต่อเสร็จแล้วมันก็จะกางเป็นสามขานะครับเป็น tripod มีสองขาด้านหน้าแล้วก็ขาด้านหลังนะครับ ตัว ยู เอส บี ซี เสียบจากข้างล่างนะครับด้านบนนี้มีปุ่มเปิดเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ มี รูหูฟังนะครับสามารถฟังได้ทันทีนะครับกับเสียงที่ใช้ไปเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นแบบค่อนข้างง่ายนะครับไมค์สำหรับการใช้ ไม่ต้องเป็นงานสตูดิโอนะครับเป็นงานแบบต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าต่อกับ มือถือนะครับก็จะเน้นความง่ายเข้าว่านะครับก็สามารถ มอนิเตอร์เสียงตัวเองได้เลยเราต่อ หูฟังเข้าฟังได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นไมค์ที่ค่อนข้างจะ รับเสียงจากด้านหน้าเป็นหลักนะครับเรื่องด้าน ทางเทคนิคของของตัว ไมค์ตัวนี้เนี่ย มันมีคนรีวิวไว้เยอะแล้วนะครับมีผู้เชี่ยวชาญรีวิวไว้เยอะแล้วแล้วก็ มีข้อมูลทางด้านเทคนิคค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับในคู่มือเองก็มีชัดเจนอยู่นะครับคราวนี้ผมเนื่องจากผม มาลองเพราะว่าผมจะนำมันมาใช้นะครับก็ได้ทำเป็นคอนเทนต์ไปในตัวด้วยเลยนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นการเปรียบเทียบไปเลยว่าณขณะนี้ที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับที่ที่ที่ยังไม่ได้ต่อสายนะครับผมต่อเข้ากับ ปลายของด้านด้านล่างของไมโครโฟนแล้วแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ต่อเข้ากับ มือถือของผมนะครับเดี๋ยวเราจะตัดช่วงนี้ออกนะครับแล้วก็สตาร์ทการไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับโดยที่เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนต่อสายเนี่ยนะครับแล้วเอามาเข้ากับ โทรศัพท์มือถือของผมนะครับจากของเดิมที่เราใช้ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับลองมาเป็น Audio Technica นะครับ ATR สองห้าศูนย์ศูนย์ X USB นะครับเป็น ยู เอส บี เหมือนกันนะครับก็ยังเป็นแบบที่ค่อนข้างใช้ง่ายอยู่นะครับก็ลองดูว่าเสียงมันต่างกันแค่ไหนนะครับอันนี้ลองดูข้างหลังดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะมันเป็นมันเป็น tripod นะครับซึ่งพอมัน เก็บกลับนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้อ่านะครับตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเรา ลอง เปลี่ยน เสียงดูนะครับณขณะนี้นะครับเราได้เปลี่ยนผมได้ต่อสาย จาก ข้างล่างของ ไมโครโฟนนะครับ Audio Technica รุ่น ATR สองห้าศูนย์ศูนย์ X USB นะครับแล้วก็ต่อสายมาเนี่ยนะครับแล้วก็มาเข้ากับโทรศัพท์มือถือผมนะครับ ซึ่งอพอเสียบปุ๊บมันก็เป็นเห็นเป็นสีฟ้าแบบนี้อยู่ที่ตัวไมค์นะแสดงว่ามัน operate ได้แล้วมันเริ่มทำงานได้แล้วนะครับคราวนี้ ผมก็ลองเอา หน้ายื่นเข้าไปอีกนิดนึงนะครับพูดใส่ ไมโครโฟนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่หลังกล้องมือถือตัวเองนะครับ ก็มีตัวตัวมือถือเนี่ยบังปากอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องต้องเปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับปรับมุมนิดนึงก็ ลองฟังดูนะครับว่าตอนนี้เสียงของผมกับเมื่อกี้นะครับที่ พูดค่อนข้างจะจ่ออยู่กับ ไมค์ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะเปลี่ยนนะครับเป็นของโบยารุ่น บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับซึ่งมันมีตัวต่อให้ ติดอยู่บน โทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับดังนั้นมันก็จะค่อนข้างใกล้ กับปากผมเมื่อกี้นะครับตอนนี้ไมค์จะห่างออกไปอีกนิดนึงแล้วนะครับ ตามที่เห็นในรูปนี้นะครับตอนนี้ไมค์วางอยู่บนคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ บนโต๊ะรกๆเนี่ยนะครับโต๊ะทำงานของผมที่รกๆเนี่ยนะครับคราวนี้เสียงต่างกันไปแค่ไหนนะครับ มีถ้ารู้สึกว่าแตกต่างนะครับดีขึ้นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาใน Facebook หรือ YouTube ที่ผมเดี๋ยวผมจะนำไปไปตัดต่อลงนะครับคราวนี้เวลาผมจะตัดต่อลงคราวนี้เนี่ยผมจะไม่ปรับเสียงนะครับของเอ่อ ของเอ่อในช่อง YouTube นะครับจะใช้ตัวตั้งค่าเท่ากันนะครับของทั้งสองไมค์ทั้งสองตัวที่ผมใช้ตอนต้นเป็น ไมค์ของโบยานะครับแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นไมค์ของ Audio Technica แล้วนะครับ มาดูซิว่า เสียงมันมีความแตกต่างแค่ไหนนะครับมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงผมหวังว่ามันจะไม่แย่ลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองฟังดูนะครับว่ามันจะดีแค่ไหนนะเพราะว่าเนื่องจากนั้นเป็นการไลฟ์นะครับแม้ว่ามันมีการตัดต่อนะครับแต่มันไม่ได้มีการเตรียมตัวว่า ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเสียงมันดีขึ้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ นะครับ ทดลองไปแล้วนะครับคราวนี้ผมเปลี่ยนตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การตั้ง ไมโครโฟนนะครับ Audio Technica รุ่น ATR สองห้าศูนย์ศูนย์ X USB นะครับ คราวนี้ไม่มีอะไรบังแล้วแล้วก็ใกล้ขึ้นนะครับพูดใกล้ขึ้น ก็ลองฟังเทียบดูนะครับกับกับช่วงที่ผมยังใช้ ไมโครโฟนยี่ห้อโบยานะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับเมื่อกี้ตอนที่ตอนที่เทียบครั้งแรกเนี่ยมันมีตัว โทรศัพท์มือถือของผมบังปากอยู่แล้วก็ผมพูดค่อนข้างห่างกับ ไมโครโฟนพอสมควรนะครับเพราะว่า เท่าที่เท่าที่เท่าที่คนอื่นรีวิวมาเนี่ย ตัวนี้เป็นไมโครโฟนที่ค่อนข้างจะต้อง ตั้งชิดกับ แหล่งเสียงก็คือคือปากผมเนี่ยนะครับพอสมควรตอนนี้เนี่ยมันอยู่ห่างกับผมสักประมาณคืบครึ่งนะครับประมาณคืบครึ่ง นะครับ เกือบเกือบสองคืบได้นะครับก็ถือว่าใกล้อยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วใกล้พอไหมนะครับ บางคนบอกว่า น่าจะใกล้กว่านี้คุณครับ